สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง RE_AFTER นะครับ อยู่กับเกม Sky Children of the Light กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการบินใน Eden กันนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับทุกคนไปกัน ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องจุดไฟที่ประตูก่อนนะครับ จุดให้ครบทั้ง 5 จุดนะครับทุกคน และพอประตูเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมตัวบินกันได้เลยครับ วิธีการบินนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเริ่มบินตรงจุดที่ผมบินก่อน หรือเริ่มตรงที่ตัวเองถนัดก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องบินตรงไปที่ศาลาเล็กก่อนนะครับ พอใกล้ถึงแล้วเราค่อยเลี้ยวขวาไปประตูใหญ่นะครับ ทุกคน บินแบบนี้จะเป็นการที่ safety มากกว่านะครับทุกคน แล้วพอถึงตรงนี้นะครับ เราก็ต้องให้เพื่อนนะครับ ถือเทียนไว้ให้เราก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้บินได้เลยนะครับ หรือคนที่ไม่เซียนนะครับ ผมแนะนำให้ดู cutscene ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้บินได้อย่างปลอดภัยนะครับ หรือคนที่ใจร้อนนะครับไม่ต้องรอ cutscene นี้ก็ได้นะครับ สามารถบินขึ้นไปก่อนได้เลยครับ วิธีการบินของผมนะครับ ก่อนอื่นผมจะบินขึ้นไปก่อนนะครับ 5 ครั้งนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนจากการบินแนวตั้งนะครับ กลายเป็นการบินแนวนอนนะครับ ทุกคน แล้วก็ผมก็จะพยายามประคองไว้นะครับ ประคองดันตัวละครตัวเองขึ้นนะครับ ให้อยู่ข้างบนให้ได้นานที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่หล่นไปโดนหินหรือโดนกุ้งชนนะครับ ทุกคน จุดนี้เป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดในการบินครั้งนี้ก็คือหน้าประตูนี่เองครับ จะมีหินลอยมานะครับ พยายามอย่าให้โดนกันนะครับ รอบนี้ผมพลาดเองก็เลยโดนไปเต็มๆหัวเพื่อนนะครับทุกคน วิธีเลี่ยงที่จะไม่ให้โดนหินนะครับ ก็พยายามดันขึ้นให้ไปได้สูงที่สุดนะครับ หรือบินสูงมาตั้งแต่แรกนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่โดนหินข้างหน้านะครับ แล้วก็เข้าไปประตูได้อย่างปลอดภัยนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ